สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าหลานเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยหรือต่างประเทศที่ได้มาชมนำกันเนาะ มื้อนี้ครูบาจะพาไปเบิ่งวัดศรีบุญเฮืองอยู่ที่เมืองพีนเนาะเมืองพีน ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่ของตัวเมืองนี้ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดสมัยยท่านอาจพุ่นแหละนี่ก็คือวัดของเพิ่นสมัยเพิ่นอยู่เนาะ อันนี้ก็บรรยากาศทางในของวัดจะเป็น เต็มไปด้วย ต้นไม้ต้นพร้าวต้น มะม่วงมะขามอ่านี่ก็เป็นหอกองที่เป็นเก่าๆแน่น่าจะเป็นสมัยแต่ก่อนทางหน้านั่นคือศาลาใหม่เนาะ อันนี้บรรยากาศทางในก็เย็นสบายทางนอกก็มีเส้นทางรถเที่ยวไปเที่ยวมาเสียงเมีย อ่าเสียงหมาเห่าก็หลายอ่าเพิ่นเลี้ยงสัตว์หลายอยู่นี่เนาะ อันนี้คือบรรยากาศ ศาลาใหม่เพิ่นที่เพิ่นฮักกะ บูรมัด อ่าบูรณะใหม่อ่าได้เฮ็ดงามหลายกว้างใหญ่ อ่าทางลุ่มก็เต็มไปด้วยต้นไม้ อ่าพันธุ์พืชชนิดต่างๆสามารถกินผลไม้ได้สามารถกินหมากได้เนาะ กำแพงวัดก็บ่ได้สูงส่ำใดก็พอดีปีนเข้าออกได้อืมแต่ว่าก็เป็นกำแพงงาม นี่คือเฮาไปเบิ่ง ศาลาทางในกันเลยเนาะ สวยสดงดงาม อ่า นี่คือบรรยากาศ อ่าขึ้นบันไดก็จะ สวยงามอ่าศาลาหากสร้าง เพิ่นตกแต่ง อย่างพิถีพิถัน กว้างใหญ่ไพศาลแต้มรูปอ่าพระเวสสันดรเนาะแต่ก็ เสาก็สวยงามอย่างดีนี่คือ ด้วย น้ำแห้งน้ำใจของออกตนญาติโยมศรัทธาเพิ่นอ่าร่วมกันคือ อ่า ทางในองค์ประธานเนาะองค์ประธานของศาลาพุทธรูป ทางมุม ซ้ายในมุมขวา ก็ตกแต่งด้วยลายศิลปะของลาวเฮา ถือว่า งามหลาย สุดยอดฝีมือของช่าง คือเจ้าสื่อเจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพที่ร่วมกัน อุปโมทนาเป็นเจ้าภาพการแต้มรูปเนาะ นี่คือ หมายถึงความ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา อันนี้ก็คือบรรยากาศทางลุ่มอีกข้างหนึ่ง อ่า ข้างหนึ่งข้างหลังเนาะ อ่า นี่คือข้างหลังของศาลา ก็จะงาม อีกแบบหนึ่ง ข้างหลังของศาลา อ่า ก็จะเป็นไปด้วย อ่า ถาดเก่าๆ สมัยแต่ก่อน มุมถ่ายรูปก็มีเนาะ อ่า นี่มีออกตนญาติโยมเพิ่นก็ได้เลิกจาก อ่า ลงเพลแล้ว เพิ่นก็ได้เมื่อเฮือนเมื่อซ่อง มาลงเพล ครูบาอาจารย์อยู่วัด ที่ได้มาเยี่ยมมายามเนาะ อ่า เดินวัดทางหลังก็กว้างพอสมควร เย็นสบาย เต็มไปด้วยต้นไม้ อ่า ต้นตาล ต้นพร้าว แล้วก็ต้นลำหยอกลำไย อ่า แต่นี่ก็คือโบสถ์เนาะ สิม เอาบัดนี้เราก็มาเบิ่งบ้านต่อไป นี่คือบ้าน นาจารเนาะ บ้านนาจารเมืองพีนคือเก่าเนาะ ไปอีกสองบ้านบัดนี้ อันนี้คือบ้านนาจารเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งพอสมควร เนาะ เบิ่งแต่ใต้วัด เบิ่งแต่ กำแพงวัดก็ฮู้แล้วว่าเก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 ่าเนาะ นี่เราไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันเลยว่าเป็นจั่งใดวัดนาจาร เนาะ ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์เพิ่นได้มาอยู่แล้วก็ได้ อ่า บูรณะรักษาปฏิสังขรณ์ต้นโพใหญ่หน้าวัด อืม เป็นต้นโพที่ศักดิ์สิทธิ์พอสมควร เนาะ เป็นต้นโพประจำวัดประจำว่าคู่วัดคู่ว่าสองข้างทางก็ว่ากันได้เนาะพี่น้องเฮา อันนี้ก็เป็นศาลาของวัดบ้านนาจารก็เป็นศาลาไม้อันเก่าแก่พอสมควรเนาะ อ่า ซึ่งเป็น ไม้ อยู่ทางเทิงก็สามารถใช้ได้ เนาะ เป็น กิจกรรมวัด อ่า ก็ใช้ศาลาอันนี้ในการเฮ็ดกิจกรรมของวัดจะเป็นบุญ อื่นๆบุญต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า สิมเก่าหรือศาลาเก่านี่แหละเพิ่นว่าเนาะ อ่า นี่คือปีของการ อ่า ปีของการสร้างวัดเด้ อันนี้ก็คือสิมนะเพิ่นได้เฮ็ดสิมใหม่ ใหญ่กว่าเก่าเนาะ งามกว่าเก่า อันนี้ก็งามคือกัน แต่ว่ามันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง อ่า เอา เป็นสไตล์โบราณ อ่า เก็บความเป็นโบราณไว้เนาะ เพิ่นก็เลย ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป อันนี้ก็เป็นศาลาเก่านี่แหละ ประมาณนี้เนาะ เอาขึ้นไปเบิ่งศาลากันเลยว่ามีอิหยังแหน่ทางเทิงเนาะ นี่คืออยู่เทิงศาลาไม้เก่า อ่า ศาลาไม้เพิ่นได้ เอ่อ ก็กว้างพอสมควรเนาะ อ่า เสามันก็เป็นเสาไม้ทั้งเทิงกับ อ่า มุงด้วยสังกะสี มีเพดานอยู่ทางกลาง มีลายอยู่น้อยหนึ่งนะ เบิ่ง เบิ่งรวมๆแล้วก็ อ่า ก็ดนเติบคือกัน เอาอันนี้ก็คือทางลุ่มนะ เรายืนทางเทิงถ่ายลงทางลุ่ม จั่วน้อยเด็กน้อยเพิ่นก็ได้เล่นนำกัน จั่วมีผู้เดียวยาคูมีอยู่สององค์ อ่า จั่วน้อยบ่มีหมู่ก็เอาเด็กน้อยมาเล่นนำเนาะ เพื่อเป็นหมู่เป็นคู่แก้เหงา อันนี้คือกำแพงวัด นี่ก็ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดอีกต้นหนึ่งทางหลัง อ่า เนาะ เออ ทางหน้าเด้นี่ เออ ทางหน้าต้นโพ ต้นใหญ่พอสมควร ต้นโพ อันนี้อีกข้างหนึ่งเนาะ อยู่มุมสูงอีกข้างหนึ่ง อ่า ของศาลาทางพ้นกุฏิพระอาจารย์เพิ่นเด้ อ่า เพิ่นก็สร้างใหม่ อ่า อันนี้ก็คือทางลม เฮามาอยู่ทางลมมาถ่ายทางลม เดินวัดกว้างพอสมควร ต้นไม้เย็นสบาย ปลูกหญ้าปลูกยุง อ่า ปัดกวาดจบเจียสะอาดเนาะ เอาบัดนี้เราไปเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพร้อมกับเสียงพิณม่วนๆเนาะ เอาอันนี้ก็คือต้นโพอีกข้างหนึ่งข้างหลังศาลาเนาะ ต้นโพประจำวัดประจำว่าสมัยแต่ก่อนเพิ่นมักปลูกต้นโพต้นไห้ไว้วัดไว้ว่าเนาะ พอใหญ่ขึ้นมาก็ปูใหญ่เป็นร่มเย็นของวัดของว่า วันนี้เราก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Thank you for watching my video everybody. Thank you so much. ขอขอบอกขอบใจทุกทุกคนที่มาแวะมาชมนำกัน ขอเจริญพร